สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเจอกับเราทั้งสองคนอีกแล้วนะคะต้อนรับเข้าสู่
โกมาแล้วจ้า
อะไรอ่ะก็ทำบ้างเลย
โก มาแล้วจ้า
ต้อนรับเข้าสู่นะคะรายการธนบุรีวาไรตี้
ครับผม
on ที วีด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เราเจอกันวันนี้อีเจอ่าดีเจอ้อนพนิตารายงานตัวค่ะ
อ่ะไม่ใช่ดีเจเหรอ
วีเจ วีเจ ดีเจด้วยจัดอยู่เหมือนกัน
ก็ ครับผมกับผมวีเจโกซ่าทารองนะครับ
ลองอะไรคะพี่มีคนสงสัยนะเขาส่งข้อความมาถามเป็นล้านล้านข้อความเลย
จริงป่ะ
ว่าโกซ่าท้าลองอยากรู้ว่าลองอะไร
ลองหน่อยเถอะนะแล้วคุณจะรู้ครับ
ลองอะไรอ่ะเราลองยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
ก็ให้ลองไงเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
ให้ลอง เดี๋ยวรู้เลยใช่ไหมอ่ะอยากรู้เลยก็ต้องลอง
ใช่ ว่าวีเจ รถถังฝั่งทนนี้เป็นยังไงครับ
อะไร อย่าไปเลียนแบบเขาสิไม่ดีนะคะ
อ่ะ ถ้าคิดจะไฟกับผมเนี่ยฮะดูแส้ผมด้วย
แซ่ตรงไหนคะ
แส้หวายเต็มหลังเลยฮะ
เออ เอาเป็นว่าตลอดหนึ่งชั่วโมงในวันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆมาฝากแล้วก็รวมถึง
ครับผม
เอ็ม วี สวยๆมิวสิกวิดีโอด้วยแล้วก็เพลงเพราะๆ
ใช่ พร้อมกับศิลปินนะฮะทั่วฟ้าเมืองไทยที่จะพาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกันนะครับผม
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เรา on air สดด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปชมกันได้เหมือนเดิม
ฮะ ใช่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะชมรายการของเรานะฮะเทปบันทึกทาง อาร์ พี เอ็ม ช่อง สามสิบสาม
ใช่
นะฮะ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยนะคะ
ครับผม
และยังจะมีโกออนตลอนเพลงด้วย
ใช่นะครับ
อืมนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ เดี๋ยวเป็นว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าศิลปินที่จะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเยือนนะคะ เป็นศิลปินสาวสวยแล้วก็มากความสามารถด้วยนะคะ
โอ้โห
แล้วต้องบอกเลยว่าเธออมตะจริงๆ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักอะไร
พี่ตื่นพี่ตื่นเต้น
ต้อนรับเลยละกันนะคะ ต้อนรับพี่ดาวมยุรีด้วยค่ะมาแล้
ครับผ ม
ว เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ้ไปไปไงอ่ะ
ข้ามมาเลยนะพี่
โอ้ข้ามไปเหรอ
ครับผมข้ามมาเลยฮะ
ข้ามเลยไหมคะพี่ อ่า
ยังไง
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งฮะ
ฮะ
เชิญเลยฮะพี่ครับ
โอเ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห
ค
เป็นธรรมเนียมของเราค่ะพี่
ผมนี่
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ครับผม สุภาพบุรุษครับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีพี่ดาวค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหเป็นรายการที่แบบ
สวัสดีครับ
ตั้งตัวไม่ติดเลยอ่ะให้เรากระโดดข้ามไฟไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
พื้นที่สตูเรามีจำกัดมากอย่าง
ครับ
ค่ะ
อย่างอย่างยิ่งเลย
ผม
ค่ะ
นะคะ
อ่ะ
อ่ามาเจอพี่ดาวช่วงนี้เจอพี่ดาวแบบว่าค่อนข้างจะถี่เหมือนกัน
ก็เออเราไปทำบุญกันบ่อยเนาะ
อืม
ใช่
ถ้า
ครับ
ใช่บ่อย
เรื่องงานบุญนี่ไม่ไม่ต้องบอกก็ไปถ้าว่างนะถ้าว่างอืม
อ่า ครับผม
ๆอืม
อยากทำบุญค่ะ
ก่อนอื่นผมอยากถามพี่ดาวครับ
นะคะ
ค่ะ
ในเราเนี่ยก็เจอกันบ่อย
ค่ะ
อือฮึ
อยากถามพี่ดาวว่าเบื่อพวกเราบ้างไหมครับ
โอ้ยมาเบื่อได้ไง
ไม่เบื่อไม่เบื่อรักกัน
พี่พี่ เราเจอกันบ่อยๆเจองานบุญมันไม่ไม่เบื่อ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คนเราจะต้องทำบุญกันมาเมื่อชาติที่แล้ว
ครับผม
ถูกต้อง
ครับผม
ถ้าชาตินี้เราถึงมาเจอกันถูกปะ
อ่า
แล้วชาตินี้ทำร่วมกันชาติหน้าเราก็เจอกันอี
เออ
ใช
กอ่
ถูกถูก
่นะครับ
า
ถูก
ผม
นะอยากเจอพี่โก้ไหมคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรเจอได้อยู่แล้วแหมน้องรักเขาน่ารัก
เจอได้อยู่แล้ว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่านะ
ค่ะ
อ่า
คะวันนี้พี่ดาวมาก็นำเพลงดีๆมาฝากพวกเราด้วย
ใช
ก็วันนี้นำผลงานเพลงชุดใหม่
่
ดาวมาแล้วจ้า
อ่า
ของบริษัทแสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะนำมาฝากทั้งชุดเลย
ครับผม ครับผม
อืมนะคะก็คือมีครบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีครบค่ะทั้งเอ่อ เอ็ม วี แล้วก็ ซี ดี
ครับผม
เมื่อกี้เพิ่งไปช่องเอ่อคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้ามาดีเจทัดจังอ่า
อ๋อสัมภาษณ์มาแล้ว
อ่า
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะไปสัมภาษณ์วิทยุมาความรู้สึก
ก็ โอเคนะมีพี่ตักหมอมีแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้าน โอเค ฟังเราอยู่แล้วก็โอเค
อ่านะ
ครับผม
ค่ะ
คะก็วันนี้เนี่ยพี่ดาวมาเยี่ยม
อือฮึ
อ่า
เรานะคะเดี๋ยวขอถามความรู้สึกที่อยู่ในสังกัดแสงระวีดีกว่า
ค่ะ
ใช
เป็นเป็นชุดแรกหรือเปล่า
ค่ะ
่
คะหรือว่าชุดที่ผ่านมาก็อยู่
เป็นชุดแรกที่มาร่วมงานกับบริษัทแสงระวี
อ
อ๋
ค่ะ เออ
ื
แล้ว
ม
อ
ก็ออกมาสดๆร้อนๆ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้มาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยพี่ดาวนะครับมันก็ต้องมีแบบว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับแต่ถามนิดนึง
ค่ะ
อืม
ว่าแนวเพลงครับผม
แนวเพลงจริง ๆ แล้วมันก็ยังคงความเป็นดาวมยุรีนะก็ยังมีความมีเพลงแขกเข้ามา
ครับ ครับ
ยังมีในบั้มชุดยังมีเพลงเกี่ยวกับทหารเข้ามา ก็คือสุภาพบุรุษชุดเขียว
ครับ
เพลงแขกก็คือพอแล้วพอที
ครับ
แล้วก็เอ่อดาวมาแล้วจ้านี่จะเป็นการแต่งโดยโดยเอ่อบอสบริษัทแสงระวีเขาแต่ง
ฮะ
อ
ให้
ครับ
คือว่าวันนี้ดาวมาแล้วจ้า
ืม
ดาวร้อนๆจ้าดูหน้าตาแปลกๆฉันมาในมาดใหม่และใช้อะไรเป็นบ้า ดูหน้าดูตาก็สวยขึ้นบ้างไหมอะไรเงี้ยเออก็แบบว่า
อ๋อ
เออเรากลับมาครั้งนี้เนี่ยมันแบบว่าเออสดใสขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพลงเกี่ยวกับอกหักก็มีเพลงสนุกสนานคิดดูก่อนอ่าห้องใจใส่กรแล้วก็เพลงเพลงช้าอกหักก็มีท่ารักจำใจลืม
ครับ อืม ครับ ฮะ
ค่ะ
นะคะ เพลงทหารก็คือสุภาพบุรุษชุดเขียว
อืม
งานเพลงแต่งทั้งหมดเนี่ยมีทั้งของอาจารย์ธีรพันธ์ชูพินิจมีทั้งเจ้าของค่ายแต่งให้
อืม ครับ
เออแล้วก็ทำดนตรีทำดนตรีก็มีสองท่านพี่ตีนฤพลพานทอง
ครับ
แล้วก็พี่เหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่ม
ค่ะนะคะ
ครับอือ
ค่ะ
แล้วพี่ดาวห่างจากชุดที่แล้วนานไหมคะพี่กว่าจะมาถึงชุด
หือ
ห่างจากชุดที่แล้วนานไหมเกือบสองปีนะแต่
นี้ โอ้นาน
โอ้โห
ว่าเมื่อปีที่แล้วพี่ดาวทำเป็นซิงเกิลของตัวเองขึ้นมาสองเพลง
อ๋
ครับ
ที่ตอนนั้นอะจริงดิอะไรเงี้
อ อ่า
อ่
ยอ่าแล้ว
อ่ะจริงดิ
า
ก็เลิกได้เลิกไปนานแล้วอันนั้นเป็นสองซิงเกิลก่อนที่จะก้าวเข้ามาอยู่แสงระวีมาร่วม
อืม
ครับ
อ๋อ
งานกับแสง
ผม
นะคะซิงเกิลที่ที่ที่ทำเองเนี่ยสองเพลงกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะพี่
ระวีค่ะ เออโอเคนะ
อืม
เพราะเพียงแต่ว่าพี่ดาวยังไม่ได้เอ่อเชียร์ในทางช่องที่ที่เป็นเอ่อเอ่อคนรู้จักเยอะๆอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เราก็มาที่ช่องอย่างธนบุรีเรารักกันอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครอยากเห็นก็ต้องตรงที่นี่
ครับผม ครับ
ปกติเนี่ยหรือไม่เข้าไปที่ YouTube
อื
ก็พิมพ์เพลงอะ
อืม
ม
จริงดีของดาวมยุรีแล้วก็เลิกได้เลิกไปนานแล้วเนี่ยก็จะเห็นแล้วก็ดาวน์โหลดได้กดดอกจันสี่เก้าแปดห้าถ้าจำรหัสไม่ได้ก็กดศูนย์ต่อ
ครับผม
operator โหลดเพลงของดาวมยุรีได้เออ
อ่า ชัดเจน
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ชัดเจนกันเลยทีเดียว
แล้วอัลบั้มนี้นะฮะมีคอนเซปต์อย่างไรบ้าง
ค่ะ อัลบั้มมีคอนเซปต์ยังไงบ้างจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงความเพราะว่า พี่ดาวจะมีส่วนร่วมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเพลงเพลงอาจจะเป็นบอสเลือกเข้ามาให้แต่ว่าเราแกก็จะถามว่าโอเคไหมไหวไหมเพลงชอบไหมอะไรเงี้ย
ครับ
พอเกี่ยวกับเสื้อผ้าก็เราก็จะนำเสนอพี่ควรจะเป็นแบบนี้ไหมเสื้อผ้าอย่างนี้
อื
ครับ
ไหม
ม
ก็ได้เอ่อ คีทีเอ่อเขาเรียกว่า ดีไซเนอร์รู้ใจคือพี่แปงนะคะแล้วก็ได้ช่างแต่งหน้าที่ที่ประจำของเราก็มีพี่แอนช่องสามแล้วมีพี่แอมที่ทำผมแบบคือคือเวลาพี่ดาวถ่าย
อ๋อ
เอ็ม วี พี่ดาวจะให้ความสำคัญมากๆคือเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งผมทั้งชุดเกือบทุกเพลง
ครับ
อุ๊ยทุกเพลงเลยไม่เหมื
ใช่
โอ้
อนกันเลยใช่ไหม
จริงๆชุดนี้นะแบบทุกคนแบบมามาเต็มเต็มที่กับงานเพลงดาวมากๆเลยพร้อม
ครับผม
ค่ะ
พร้อมทั้งน้องแดนเซอร์แล้วในในถ่ายทำ เอ็ม วี อัลบั้มชุดนี้น้องแดนเซอร์ของดาวเนี่ยในทีมงานเนี่ยทุกคนจะมีส่วนร่วมกันหมดเลย
ครับ
เออโดยเฉพาะหัวหน้าทีมน้องปุ๋ยเนี่ยจะแจกเพลงให้ทุกคนเนี่ยเอาเพลงไปคิดท่าเพราะว่าเรามี
ฮะ
อ๋อ
เวลาซ้อมในอัลบั้มชุดนี้ไม่ถึงไม่ถึงเดือนอะ
อุ๊ย
ครับ
ไม่ถึงเดือนจริงๆน้อยมากแล้วก็
คือ เวลาน้อยมาก
ปุ๊บปั๊บบางทีบางเพลงก็ไปต่อกันอยู่ตรงหน้านั่นเลยอะทุกคนแบบว่า
อ๋อ
โยนอ่ะน้องคนนี้เอาเพลงนี้ไปคิดน้องคนนี้เอาท่านี้ไปคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็ดีเพลงออกมาก็น่ารักดีค่ะอืม
อืม อืมนะคะต้องบอกเลยว่าทุ่มเทแล้วก็เต็มที่จริงๆ
ค่ะ
ใช
กับชุดนี้ด้
จริงๆ
่
วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่หนึ่งเนาะพี่โก้เนาะนะ
จริงๆจริงๆ
ครับผม
คะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาคุยกันต่อนะคะถึงงานเพลงแล้วก็รวมถึงเรื่องราวส่วนตัวอีกเพียบเลยนะคะยังมีอีกหลายเบ่รกห้ามพลาดค่ะธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีสักครู่เดียว
ใช ดาวมาแล้วจ้า
นี
มาแล้วจ้า
่ ดาวมาแล้วจ้า ดาวร้อนร้อนจ้า ดาวมาแล้วจ้า ดาวร้อนร้อนจ้า ดูหน้าตาแปลกๆฉันมาในมาดใหม่และใช้ลอยเป็นบ้าดูหน้าดูตา อาสวยขึ้นบ้างไหม สวยสะดุดใจ จะมองตรงไหนก็ใช้ไหลกันทั้งนั้นตากลมผมยาวเคลียไหล จะมองทางไหนก็ใช้ไหลกันทั้งนั้น พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกยังไง พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกยังไงจะมอง ไปทางไหนก็ใช้ไหลกันทั้งนั้น ใครใครเขาก็ชอบคนสวยหุ่นทรงสำรวยและเขาสวยอวบอัน พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกยังไง พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกยังไงจะมองไปทางไหนก็ใช้ไหลก็ทางนั้น หวานจับใจ ฟังเสียงใสๆก็ใช้ไหลอีกเหมือนกัน สวยสดงดงามกว่าเก่าก็ตัวของเราก็ใช้ไหลกันทั้งนั้น พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกอะไร พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกอะไรจะมองไปตรงไหนก็ใช้ไหลกันทั้งนั้น ดาวมาแล้วจ้า ดาวร้อนๆจ้า ดาวมาแล้วจ้า ดาวร้อนๆจ้า ใครใครเขาก็ชอบคนสวยหุ่นทรงสำรวยและเขาสวยอวบอัน พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกยังไง พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกยังไงจะมองไปทางไหนก็ใช้ไหลก็ทางนั้น หวานจับใจ ฟังเสียงใสๆก็ใช้ไหลอีกเหมือนกัน สวยสดงดงามกว่าเก่าก็ตัวของเราก็ใช้ไหลกันทั้งนั้น พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกอะไร พูดไม่ออกไม่รู้จะบอกอะไรจะมองไปตรงไหนก็ใช้ไหลกันทั้งนั้น ดาวมาแล้วจ้า ดาวร้อนๆจ้า ดาวมาแล้วจ้า ดาวร้อนๆจ้า
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาสู่ในเบรกที่สอง
จบไป ดาวมาแล้วจ้า
พี่ดาวมาแล้วจ้านี่ชอบท่ามากนะ
เออ
แล้ว เอ็ม วีเมื่อสักครู่นี้ก็น่ารัก
ดาวร้อนๆจ้าอะไรเงี้ยอืม
มีน่ารักแอบเซ็กซี่อะไรอย่าง
ครับ
ลา
นี้
ผม
นิดนึงนิดนึงอันนี้อันนี้ครูปิ่มเป็นคนคิดนะ
ด้วยนะคะ ท่าเต้นใช่ไหม
ท่านี้เออเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
เพลงนี้เลยก็คือเพลง
ค่ะ ดาวมาแล้วจ้าเนี่ยแต่นอกนั้นก็จะ
ดาวมาแล้วจ้า
อืม
เป็นเอ่อน้องหัวหน้าทีมงานน้องปุ๋ยน้องโก้หลายๆคนที่เป็นเด็กในทีมที่เต้นกันเนี่ยคือทุกคนจะมีความสามารถหมด
อื
ผม
เออ
ม
อุตส่าห์อุบไปแล้วนะเนี่ย
ทำไมล่ะ
น้องโก้
อ้าวอ๋อน้องโก้คนนี้อ๋ออ๋อแหม
อุตส่าห์อุตส่าห์ไม่บอก
โก้เหมือนกันอันนั้นโก้แดนเซอร์ของเราเออเออ
เอาเหรอฮะ
อุตส่าห์ไม่บอกแล้วเออชื่อเหมือนกันนะคะเดี๋ยว
อุตส่าห์แล้วชื่อเหมือนกันนะอุตส่าห์ชื่อเหมือนกันอืม
ครับผม
มาเจาะถึงเพลงนี้เปิดตัวไปใช่ไหมเป็นเพลงเปิดตัวเลย
ค่ะ ค่ะเพลงเปิดตัวเพลงเปิดตัวค่ะ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้เนื้อหาของเพลง
ก็มันก็เหมือนกับว่าเป็นการที่บอสเขาแต่งให้ว่าเออดาวกลับมาคราวนี้เนี่ยหน้าตาสดใสขึ้นนะ
อ่
ครับ
สวยขึ้นนะดาวร้อนดูอ่าดูหน้าตาแปลกๆใช่ไหมในมาดใหม่ใช่ไรเป็นบ้าดูหน้าดูตาสวยขึ้นบ้างไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สวยสะดุดใจมันก็จะพูดเกี่ยวกับว่าเออก็ลองมาดูสิว่าเราจริงไหมเหมือนกับในเพลงหรือเปล่า
า
ครับ
อะไรเงี้ยกลับมาแล้วนะหรืออะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมนะคะก็จะสังเกตว่าพี่ดาวเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดตัวด้วยเพลงสนุกสนานเนาะเพลง
อืม
สนุกสนานใช่
แบบเต้นๆแล้วแต่ละแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์
ใช่ มีจะจะมีจะมีเพราะว่าพี่ดาวเป็นคนที่เราทำงานทั้งทีมเป็นทีมทุกคนก็จะรอคอยว่าถ้าเต้นของพี่ดาวชุดใหม่เป็นแบบไหนเสื้อผ้ายัง
ค่ะ
ครับผม
ไง แดนเซอร์แต่งชุดอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
ฮะ
คือเวลาพี่ดาวทำงานพี่ดาวจะซีเรียสกับเรื่องนี้มาก
ครับ
ค่ะ
นะต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยเป็นเดือนคือคิด
อืม
หนึ่งหาเสื้อผ้าหาชุดทั้งเราและแดนเซอร์และท่า
ครับ ครับ
อ๋อ
เต้นอีก
ฮะ
คือทุกอย่างมันต้อง match match กันไปหมดเลยทั้งเรากับแดนเซอร์
ครับ
อืม
จะแบบว่าไม่ใช่ว่าศิลปินใส่ชุดนี้แล้วอีกชุดหนึ่งมาจากไหนไม่รู้นั่นไม่ใช่คือการทำงานของของพี่พี่
อ่า
อืม
ดาว
ก็คือจะต้องแบบว่า mix ให้
match กันถูกถูกถูกแล้วก็เพลงนี้เพลงแขกก็ต้องชุดแขกเพลงช้าแล้วก็ต้องหวานเหมือนแดนไม่ใช่ว่าแดนใส่แบบลากยาวเลยแต่กูสั้นๆหรือว่าอะไรเงี้ยแบบไม่หวานมันมันไม่ใช่สไตล์เรา
match กันเออนะคะ โอ้โห
ครับผม
อืมอืม
อืมนะคะต้องเรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของงานนะพี่โก้
อืม ใช่
นี่น้องอ้อน
อะไรคะ
เออ
พี่นึกถึงเพลงหนึ่งสำหรับน้องอ้อนน่าจะเหมาะนะฮะ
เพลงอะไร
อะไรอ่ะ
หาแฟนให้หนูหน่อย
อ๋อ
มาหาให้หน่อยพี่
เพลงนี้เพลงนี้ก็น่ารักหาแฟนให้หนูหน่อยนะนะคะนะคะหาให้หนูที อยากได้ผู้ชายดีๆบ้านช่องและรถต้องมีนิสัยดีๆเอาแบบพี่มีมะฮะ
เอ้ยน่ารัก
เอาเหมือนพี่มีมะอะไรอย่างเงี้
อ๋
เออน่ารัก
ย เป็น
อ
อ่ะ
จังหวะน่ารักอันนี้บอสบอสสังกวิเขาแต่งให้เป็นเป็นเพลงที่ที่ฟังแล้วเออเออน่ารักดีอะไรเงี้ยเออแต่ว่า
อืม อืมก็แบบโยกได้เนาะไม่ได้ถึงกับ
เยอะมัน
อืม
ช้า
มันจังหวะรำวงจังหวะรำวงเต้นง่ายๆแต่ถ้ามีโอกาสก็เอาไว้เปิดให้แฟนเพลงอยู่ที่บ้านชมนะ
ครับผม ครับผม
อ่าได้ได้ได้อยู่แล้ว
เออ
ถ้าพูดถึงเนี่ยผู้ชายดีๆเนี่ยพอเป็นได้นะฮะแต่บ้านรถเนี่ยไม่มี
นะคะ
อ๋อ
มันยากเกินไป
อ๋อบ้านเช่าแล้วก็ต้องมีไม่เป็นไรหาทีหลังหาทีหลังเออ
ฮะ
มันยากเกินไป
เอาเอาเอาแบบพี่มีไหมอะไรเงี้ยเออมันยาก
เออ
เออ
เกินไปใช่ไหม
ครับผม
<chuckles> นะคะแล้วเป็นยังไงคะการทำงานในชุดนี้
ค่ะ
ยากง่ายขนาดไหนคะพี่
ยากง่ายก็ยากนะอย่างบางเพลงเป็นเพลงจังหวะจังหวะเร็วๆอย่างเงี้ยเราว่าเราผ่านมาหลายอัลบั้มพอเรามา
อืม ครับ
อืม
อัดเพลงอ่าบอสก็ไปคุมเองเราเป็นแบบมันยากอ่ะจังหวะยกจังหวะตกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
ฮะ
คือว่าเขาจะในเรื่องการทำงานเรื่องจังหวะเพลงมากๆแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เราร้องเพลงเพลงเร็วนี่ยากจังหวะยกเนี่ยพอมาเพลงช้าโอเคนั่นคือตัวเรารู้สึกว่าร้องเพลงเร็วจะยากกว่าเพลงช้ายิ่ง
อ๋อ
อืม
จังหวะอ่ามันจริงจังหวะมาย่องจังหวะโคลาชาจังหวะ
อืม
offbeat อย่างเงี้ย
ครับผม
โอ้ร้องยาก มันเหมือนกับว่าเราเหมือนเรียนเรียนรู้ใหม่เลยอ่ะเหมือนว่าเราผ่านอะไรมาหลายอัลบั้มแล้วนะ
อื ม
พอมาเจอของพี่เขาก็ก็ยากเหมือนกัน
ครับ
เออแต่แปลกนะปกติแล้วเขาจะบอกว่าเพลงช้าร้องยากกว่า
เออ
เพราะอาจจะไม่ต้องแบบว่าเน้นเสียงอะไรมากมายไง
อืม อืม
ฮะ
เพลงช้ามันมันอาจจะว่าอารมณ์เพลงแล้วจังหวะมันมันอาจจะยืดได้นิดหน่อยแต่เพลงเร็วเนี่ยถ้าร้องไม่กระชับเนี่ยมันจะไม่สนุกมันจะไม่แบบไหลฟังแล้วมันไม่ไหลไม่ลื่นไม่ไหลลื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ อืม ครับ
บางทีอัดไปแล้วบางทีต้องกลับมาร้องใหม่
อื
บอกเอ้ยดาว
อืม
ม
มันมันฟังแล้วมัน มันดึงจังหวะหน่อยว่ามันไม่เต็มไม่ลงไม่ไม่โชะโชะอะไรเงี้ยเออเราไปฟังมันตรงไหนนะพี่เขาจะเก่งเรื่องจังหวะมากๆแล้วก็เออ
อืม
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเคพอเราไม่ได้ฟังเห็นไหมมันฟังเพราะขึ้นฟังลื่นหูขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหม
ครับ
อืม
ผ่านมาแล้วบ้างบางทีมันก็นะ
นะคะ
การการทำงานร้องเพลงมันมันเป็นอะไรที่ไม่มีสิ้นสุด
อื
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่เรียนรู้ไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ
ม
อืมนะคะ
ครับผม
อืม
น้องอ้อน
แล้ว แล้วชุดที่ผ่านมาล่ะคะ พี่ดาวมันต่างจากชุดนี้ยังไงบ้าง
ชุดที่ผ่านมาต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่เอ่อที่ผ่านมามันที่ผ่านมาอย่างจริงจิงเกิลสองเพลงนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันมีเวลาทำงานเยอะไง
ครับ
มีเวลาทำงานที่ที่เราจะถ่าย
อืม
เอ็ม วี เราให้เต็มที่อย่างเงี้ยเอออย่างอย่างพอมาทำงานกับชุดนี้มันก็อาจจะพี่เขาอาจจะทำงานเร็วขึ้นเราก็ต้องปรับตัว
ครับ ครับ
อืม
เองให้ให้เข้ากับสถานการณ์ของค่ายเขาอะไรเงี้ยค่ะอืม
ฮะ ซึ่งน้องอ้อนพี่สังเกตนะที่ผลงานที่ผ่านมาของพี่ดาวเนี่ย
อะฮะ
ค่ะ
การโชว์เนี่ยแต่ละชุดเนี่ยจะอลังการมากแต่อยาก
ค่ะ อืม
ถามนิดนึงพี่การเตรียมตัวนี่นานไหม
อืม
ในแต่ละโชว์
ทำงานโชว์แต่ถ้าเป็นการโชว์ชุดใหญ่เนี่ยพี่ดาวจะต้องอย่างมาเจอนานๆจะเป็นรวมชุดใหญ่ก็ต้องให้น้องเตรียม
ครับ
เรียกมาซ้อมทวนท่า
ครับ
อ๋อ
ทวนท่า
อืม
เพราะมันอาจจะมีลืมบ้างทีเราก็ช่วงที่เราไม่มีงานของเราเนี่ยเด็กก็ต้องไปรับงานอีเวนต์งานจ็อบอะไรต่างๆหลายๆ
ครับผม
อ๋อ อาจจะสับสนอะไรอย่างงี้เนาะ <chuckles> จำผิดท่า
ศิลปินคือ ใช่ใช่ ก็บางทีถ้าเป็นงานโชว์ที่แบบใหญ่เป็นงานโชว์ใหญ่ที่มีที่ต้องใช้แดนเซอร์แปดคนสิบคนอย่างเงี้ยต้องเรียกเข้ามาให้ให้น้องเรียกมาซ้อมกันอย่างน้อยก็เกือบทุกเพลง
ฮะ ครับผม
ต้องเตรียมงานแต่ว่าณวันนี้บางทีถ้างานไม่มีซีเรียสมาก
ครับ
ก็ไปทวนกันหลังเวทีใช้สี่คนหกคนอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่หลายเพลงก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้พี่เพราะสังเกตว่าแดนเซอร์ของพี่ดาวเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เต้นเก่งมากเลย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าโก้เนี่ยอยากเป็นแดนเซอร์ของพี่
อืม
โอ้โหตาย
พี่ดาวเนี่ยฮะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
เออ หนึ่งความรับผิดชอบงาน
ครับ
สองต้องใจรักใจรักก่อน
ครับ
ใจรักที่จะมาอยู่ตรงนี้ไหมความรับผิดชอบงานแล้วก็ดูแลรับผิดชอบตัวเอง
ค่ะ
ครับ
คือคือเวลามอบมอบงานให้บนเวทีเนี่ย
ฮะ
เราก็พยายามหนึ่งอย่าเต้นอย่าอย่าเต้นผิดอ่ะก็คือเวลาพอถึงเพลงเร็วก็สนุกสนานไม่ใช่ว่าพอเพลงเร็วอยู่ก็เต้นกันเฉยๆงั้นพี่ดาวจะบิวน้องๆแดนเซอร์มันจะมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องชื่อน้องโก้เหมือนกัน
ฮะ ครับ
เขาจะเป็นคนนำทีมวู้เอ้วเอ้วอะไรก็จะแบบเวลาเธอเร็วๆนะจะได้ลงเขามั่งทีไปกันสองคน
ครับ
รู้สึกเขาพานำเราสนุกสนานน่ะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะอื
มันเรียก feel เนาะเรียก feel
เรียก feel เรียก
ม
ได้
feel ก็คือรับผิดชอบงานดูแลตัวเองแล้วก็ใจรักแล้วก็เวลาถึงเวลางานก็ต้องมาอ่าให้ตรงต่อเวลาอะไร
ครับ ฮะ
ใช่
เงี้ยอืมก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือ
นะคะ
อืม
เอ่อตรงนี้แหละสำคัญ
ค่ะเรื่องของใจรักเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าเรามี
ครับผม
ใช่
ใจรักเราก็จะมีความรับผิดชอบตามมาด้วย
รับผิดชอบมันด้วยแล้วก็จะรักงานแล้วก็แบบทุกอย่างมันก็จะออกมาดี
ครับ
อ่า
เออความรักสามัคคีกันเออ
นะคะ ค่ะนะคะเวลาในช่วงนี้หมดอีกแล้วพี่โก้รู้สึกว่าเวลาช่วงนี้ทำไมมันไวจังก็
โอ้โหกำลังเข้มข้นมากเลยฮะ
เออ
ไม่รู้
ใช
เร็วมาก่
นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปพักเบรกสั้นๆสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงที่สามของเราติดตามนะคะในเพลงชุดของชุดนี้ของพี่ดาวยังไม่หมด
ครับผม
ค่ะ
เพียงเท่านี้
ใช่นำมาฝากอีกหลายเพลงเออ
ยังมีอีกเพียบ เออหลายเพลงทีเดียวค่ะเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ
อะจริงดิอะจริงดิอะไรนะเธอมีกิ๊กโอรสอ่ะอะจริงดิอะจริงดิอะไรสิเธอมีกิ๊กโอรสค่ะเอาเลยพี่เต็มที่เลยนะไม่ต้องละมานั่งเกรงใจจะมีหญิงในสต็อกสักกี่รายตามสบายทำไปเอาให้มันอะจริงดิอะจริงดิอะไรนะเธอมีกิ๊กโอรสอ่ะอะจริงดิอะจริงดิอะไรสิเธอมีกิ๊กโอรสค่ะที่ฉันบ้างเธอก็อย่าร้องต่อไปนี้มันต้องประชันจะมีกิ๊กเป็นกระตักเหมือนเหมือนกันนะเธอจะคิดยังไงนั้นฉันไม่สนนะงานนี้เขาเรียกว่าใจใครทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนงาน เขาเรียกแฟร์แฟร์จะทำตัวแย่ฉันก็ทำด้วยคน ใส่ร้ายอ่ะใส่ร้ายอ่ะรู้ได้ยังไงเจ้าชู้อ่ะไปเสียไปเสียไม่จริงไม่จริงอย่าม้วนนะใส่ร้ายอ่ะใส่ร้ายอ่ะรู้ได้ยังไงเจ้าชู้อ่ะไปเสียไปเสียไม่จริงไม่จริงอย่าม้วนนะ อะจริงดิอะจริงดิอะไรนะเธอมีกิ๊กโอรสอ่ะ อะจริงดิอะจริงดิอะไรสิเธอมีกิ๊กโอรสค่ะ เอาเลยพี่เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องละมานั่งเกรงใจ จะมีหญิงในสต็อกสักกี่รายอะตามสบายทำไปเอาให้มัน อะจริงดิอะจริงดิอะไรนะเธอมีกิ๊กโอรสอ่ะ อะจริงดิอะจริงดิอะไรสิเธอมีกิ๊กโอรสค่ะ อาทีฉันบ้างเธอก็อย่าร้องต่อไปนี้มันต้องประชัน จะมีกิ๊กเป็นกระตักเหมือนเหมือนกันนะเธอจะคิดยังไงนั้นฉันไม่สนนะงานนี้เขาเรียกว่าใจใครทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทน งานนี้เขาเรียกแฟร์แฟร์จะทำตัวแย่ฉันก็ทำด้วยคน ใส่ร้ายอ่ะใส่ร้ายอ่ะรู้ได้ยังไงเจ้าชู้อ่ะไปเสียไปเสียไม่จริงไม่จริงอย่าม้วนนะใส่ร้ายอ่ะใส่ร้ายอ่ะรู้ได้ยังไงเจ้าชู้อ่ะไปเสียไปเสียไม่จริงไม่จริงอย่าม้วนนะ